สวัสดีครับทุกคนคริสนะครับเจอกับคริสอีกแล้วเนาะในครัวของคริสนะครับวันนี้คริสมาชวนทำเมนูหนึ่งเมนูนะครับเป็น อาหารโปรดของคริสเลยคริสเป็นคนชอบทานไก่นะครับไก่สุกๆเนาะแล้วก็ทานบนบกไม่ทานในน้ำนะครับโอเคไก่เมนูไก่ของคริสวันนี้ก็คือเมนูไก่ย่างนะครับแต่เป็นไก่ย่างสูตรบางแสนพอดีมีธุระผ่านไปแถวหนองมนเนาะก็เลยแวะซื้อไก่ร้านโปรดของคริสนะครับก็คุยกันไปคุยกันมาเขาก็แบบว่า เขาก็บอกวิธีการทำแล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมานะครับคริสก็เลยเอามาทำต่อแบ่งปันให้เพื่อนๆกันต่อนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มลงมือทำกันคริสฝากด้วยใครยังไม่กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสนะครับฝากกดให้ด้วยเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้คริสแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าไก่ย่างสูตรบางแสนครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการเตรียม เครื่องหมักกันก่อนนะครับเครื่องหมักของเราก็ ไม่มีอะไรก็มีสามเกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะเดี๋ยวคริสจะปั่นทุกอย่างรวมกันไปเลยนะครับ โอเค กระเทียมรากผักชีนะครับรากผักชีก็ใส่ไปสักสองรากเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดคริสทิ้งไว้ให้ใต้คลิปไม่ต้องห่วงนะครับโอเค แล้วก็ตามด้วยหัวหอมนะครับ หัวหอมก็คริสใช้สามหัวเล็กๆเนาะแต่ว่าเขามีติ่งมาติ่งหนึ่ง ก็ ซอยให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะได้เป็นแบบ ลดภาระของเครื่องปั่นของเรานะครับ หัวหอมนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับพริกไทยเม็ดอันนี้คริสใช้เป็นพริกไทยดำนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ใส่ลงไปก่อนคริสจะไม่ได้ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวคริสจะใส่ ลงไปตอนหมักอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ โอเคคริสก็หั่นตะไคร้เอาไม่ได้เยอะมากนะครับเอาแค่แบบว่า หั่นไปเรื่อยๆจนส่วนตรงกลางเนี่ยสีม่วงหมดไปนะครับกลายเป็นขาวๆก็ทิ้งเลยตะไคร้เนี่ยคริสลอกเอาเปลือกด้านนอกออกเยอะมากเอาแค่อ่อนๆข้างในนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆทำตามสูตรนะครับ สูตรที่คริสให้ไว้เป็นหนึ่งกิโลนะครับอันนี้คริสทำไม่ถึงโลเนาะมันอาจจะดูน้อยจุ่มจิ๋มนิดนึง โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องตำให้ละเอียดก็ ลงมาอยู่ใน ครกไฟฟ้าของคริสเรียบร้อยเดี๋ยวคริสขอเอาไป บดนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะใส่แล้วครับเดี๋ยวคริสมาเตรียมน้ำหมักไก่ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเริ่มด้วยของแห้งๆก่อนนะครับก็ ขมิ้นผงนี่เดี๋ยวคริสจะใช้ครึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยผงกะหรี่นะครับ ตัวผงกะหรี่นี่คริสจะใช้แค่นิดเดียวนะครับ บางสูตรก็อาจจะไม่ใส่ นี่แล้วแต่ความชอบเนาะ ตัวขมิ้นผงก็เหมือนกัน อ่า ตัวขมิ้นผงเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกลิ่นของขมิ้นเนี่ยนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีผสมอาหารก็ได้นะ แต่คริสแนะนำว่าถ้าเป็นขมิ้นได้เนี่ยก็จะดีกว่า นะครับ แล้วก็มาถึงของกึ่งแห้งกึ่งเปียก ก็คือ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ โอเค เรียบร้อยอย่างนี้นะ คริสใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยหนึ่ง น้ำเปล่าคริสใส่เท่าปริมาณเท่าน้ำปลาแหละ เสร็จแล้วก็เอาเครื่องหมักที่เราบดไว้เมื่อสักครู่นะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยหอมแดงตะไคร้นะครับ แล้วก็คนเดี๋ยวคริสคนจนน้ำตาลละลายนะครับ พอน้ำตาลละลายเรียบร้อยเนี่ย เพื่อนๆถ้าไม่แน่ใจในรสชาตินะครับ ก็ชิมก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเอาไก่ลงหมักก็ได้นะ รสชาติของน้ำหมักของเราเนี่ยจะมีความเค็มนำแล้วก็หวานตามเนาะ ไม่ได้หวานมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนจบเนี่ยก่อนเสิร์ฟเนี่ยคริสจะเอาน้ำจิ้มไก่เนี่ยทาลงไปบนผิวของไก่ย่างของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวานจากตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมาเพิ่ม นะครับ โอเค พอน้ำตาลคริสละลายอย่างนี้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวคริสพักไว้นิดนึงแล้วมาเตรียมไก่กันครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมไก่กันนะครับ ก็เริ่มด้วย ซับเขาให้แห้งนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะหมักไก่ไปในน้ำน้ำหมักเนาะ เพราะว่าถ้าไก่ถ้าไก่เราไม่แห้งเนี่ย น้ำหมักมันจะเข้าไปในไก่ได้ไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็พอเราใส่ไก่ลงไปแล้วเนี่ย มันจะปล่อยน้ำออกมาอีกทำให้น้ำหมักของเราจืดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซับไก่ให้แห้งเลยนะครับ ด้วยทิชชู่ซับอาหารนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค พอเราซับไก่ของเราแห้งสะอาดสวยงามเรียบร้อยนะครับ วันนี้เนี่ยไก่ที่คริสใช้เนี่ยเป็นไก่ สะโพกที่ไม่มีน่องนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลาะ มันจะมีกระดูกตรงกลางเนาะ ให้เพื่อนๆใช้มีดนะครับ หั่น ลงไปข้างๆกระดูก ไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะเอากระดูกออกนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นบริเวณที่สุกยากนิดนึง เพราะเขามีกระดูกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ แซะเขาให้ให้แบบ แบะเอาเนื้อไก่ที่อยู่ข้างๆกระดูกออก เพื่อที่ให้ความหนาของตรงนี้มันมันลดลงนิดนึงนะครับ เพราะมันจะสุกยากกว่าที่อื่น เนาะ พอเราได้อย่างนี้เรียบร้อยก็ใส่ไปในน้ำหมักเลยครับ โอเคนะครับ พอเราเตรียมไก่ของเราหมดเรียบร้อยแล้วก็เราจะเอาไก่ของเราลงหมักกันนะครับ ก็หมักลงไปในน้ำหมักนี่แหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ พยายามคว่ำเอาด้านเนื้อลงนะครับ แล้วก็เอาด้านที่เป็นหนังขึ้นข้างบน น้ำหมักมันจะได้ซึมซับเข้าไปในไก่ได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ ด้านหนังมันจะไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะ ด้านเนื้อมันจะซึมง่ายกว่านะครับ เรียบร้อย ก็พอเราได้อย่างนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะหมักไก่ทิ้งไว้นะครับ คริส มองว่าเวลาจาก จากที่ทำเนี่ย คริสว่าประมาณ สาม ชั่วโมงเนี่ยกำลังดีนะครับ เดี๋ยวคริสจะหมักไว้ สาม ชั่วโมงเนาะ วันนี้อากาศไม่ร้อน คริสก็เลยจะหมักไว้ด้านนอกตู้เย็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำในช่วงอากาศร้อนก็หมักไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาช่องด้านล่างนะครับ ก็ได้เนาะ หรือว่าจะหมักแบบใช้เวลาน้อยลดลงนิดนึงก็ได้นะครับ อาจจะไม่ถึง สาม ชั่วโมงแล้วหมักด้านนอกนะครับ ในวันที่อากาศร้อนเนาะ ถ้าเพื่อนๆทำตอนกลางคืนตอนเย็นเนี่ย หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นแล้วตอนเช้าเอามาย่างก็ได้นะครับ อย่างนั้นก็จะยิ่งเข้าเนื้อได้ดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ไก่คริสครบ สาม ชั่วโมงนะครับ มาดูกันอันนี้ก็คือไก่ของคริสเนาะ ผ่านไป สาม ชั่วโมงนะครับ คริสก็หมักไว้อย่างที่บอกอุณหภูมิห้องปกตินะครับ สาม ชั่วโมง หน้าตาดูดีแล้วเอาเปิดมาแล้วหอมมาก หน้าตาดูดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาย่างกันเลยดีกว่าเนาะ มาครับ เดี๋ยวเราย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ อย่างที่คริสบอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาด้านที่เป็นด้านเนื้อขึ้นก่อน ด้านหนังไว้ข้างล่างนะครับก็พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคริสก็จะไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันของคริสนะครับ อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ว่ามันคือการย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนนี้คริสจะยังไม่บอกนะครับว่าคริสย่างที่กี่นาทีเนาะ แต่ตั้งใจว่าจะย่างที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวคริสมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าคริสใช้เวลาไปเท่าไหร่ แต่อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับโอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ไก่ฝั่งเนี้ยของเราโอเค แล้วพร้อมที่จะกลับไปย่างอีกฝั่งนึงนะครับ อันนี้คือหน้าตาไก่ของเราเนาะ อย่างที่คริสบอกตอนแรกเนาะ คริสเอาไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบ นาทีด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวคริสจะกลับเอาด้านหนังขึ้น สีสวยมากแล้ว และตอนนี้คือที่คริสยืนอยู่ตรงนี้นะครับ หอมมากๆเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคริสเอา โอเคพอกลับขึ้นมาอย่างนี้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวคริสเอา น้ำหมักที่เหลืออยู่นะครับ ทาลงไปสักนิดหนึ่ง ที่หนังนะครับ โอเค พอได้ประมาณนี้คริสเอาน้ำหมักทาไปที่หนังของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคริสเอาไปย่างต่อในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะเดี๋ยวคริสมาสรุปให้ว่าใช้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็เวลาเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่ เขาสุกพร้อมเสิร์ฟนะครับ มาแล้วไก่ของคริสนะครับครั้งที่สองคริสก็ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมเนาะหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีความร้อนสะสมของไก่อยู่แล้วนะครับคริสก็เลยย่างต่ออีกแค่สิบห้านาทีนะครับ ตัวหนังไก่เขาก็กรอบดูสวยงามแล้วก็หอมมากๆเลยพอได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเสิร์ฟนะครับคริสจะทา ไก่ด้วย น้ำจิ้มไก่นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ทางร้านเนี่ยเขาบอกว่า ไก่ย่างบางแสนอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเขาจะทาน้ำจิ้มไก่ก่อนที่จะขายนะครับมันจะทำให้ตัวไก่เนี่ยมีความมันวาวเนาะแล้วก็ มีรสชาติหวานๆนิดนึงจะสังเกตว่าไก่ย่างบางแสนจะออกแนวมีความหวานๆนิดนึงนะครับ โอเค แต่ไอ้ส่วนของน้ำจิ้มไก่เนี่ยมันก็เขาคงไม่มาบอกสูตรเราเนาะได้มาเท่านี้ก็รู้สึกขอบพระคุณมากๆละ โอเคพอทาด้านหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวคริสเอาใส่จานเนาะแล้วเดี๋ยวมาทาด้านหลังด้านเนื้อต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวคริสเอาน้ำจิ้มไก่ทาด้านเนื้อต่อ น้ำจิ้มไก่เนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบรสชาติของยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นเลยนะ โอเค เรียบร้อยคริสก็ทาด้านเนื้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกลับเอาด้านหนังขึ้น โอเค โอเคไก่ย่างสูตรบางแสนของคริสก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะเสิร์ฟไก่ของคริสเนี่ยคู่กับข้าวมันเนาะเบื่อข้าวมันที่เป็นไก่ต้มแล้วมาลองดูข้าวมันกับไก่ย่างสูตรบางแสนดูบ้างนะครับนอกจากข้าวแล้วเนี่ยคริสก็จะใช้น้ำจิ้มแจ่วเสิร์ฟคู่กันไปด้วยนะครับ ก็หลีกหนีความจำเจเนาะไก่ข้าวมันไก่ต้มก็เปลี่ยนเป็นข้าวมันไก่ย่างสูตรบางแสนเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก่อนจากกันนะครับคริสฝากด้วยใครยังไม่กด subscribe หรือกดติดตามให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรหรืออยากจะสื่อสารอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในอาหารจานถัดไปนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับ Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย